ไม่บอกก็รู้ท่านผู้ชมใครที่ติดตาม Step Geek มาตลอดจะรู้ว่า 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนดุจเนี่ยเป็นสาวก Android แบบเต็มรูปแบบ และแน่นอนว่า Samsung ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่นดุจนั้นใช้เป็นเครื่องหลักนั่นเองนะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงนะคะการแฉนะเรียกว่าแฉไหมแฉตัวของเรือธงของ Samsung ทั้ง 3 รุ่นเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างในสายตานดุจในปีนี้ทำได้ดีแค่ไหน หรือว่าสอบตกยังไงบ้างถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา พูดถึง Samsung นะทุกคนเราอยากจะบอกเหลือเกินว่า Samsung เนี่ยเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของทางฝั่ง Android แล้วก็รุ่นเรือธงเนี่ยแน่นอนถ้าเทียบกับ iPhone แล้วก็ถือว่าขายได้ใกล้เคียงที่สุด แต่ว่าก็ไม่ได้เท่า iPhone นะดังนั้นนดุจเนี่ยในฐานะที่ใช้ทั้ง iPhone นะคะเป็นหนึ่งในตัวกรณีศึกษาดีกว่าอย่าไปคิดว่าใช้จริงจังมากไปนะก็ใช้คู่กันนั่นแหละทำให้นดุจเนี่ยรู้ข้อดีข้อเสียกันค่อนข้างหลายอย่างแต่ว่าปีนี้ <laughs> วัยรุ่นทุกคนเราอยากจะพูดแบบ inner จากใจนะว่าแล้วว่าปีนี้ Samsung อ่ะเป็น minor change ก็คือเปลี่ยนแบบไม่ได้เยอะมากแต่ละตัวเนี่ยเปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยคนก็บ่นว่าเอ๊ะเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลยแต่เอาจริงๆนะคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าเราไปซัมซุงสมมตินะดูแบบว่าฉันจะทำมือถือแบบไหนออกมาให้มันแบบดูล้ำไปกว่านี้แล้วเพราะปัจจุบันเนี่ยแบบว่าฮัลโหลฉันมีจอพับอ่ะอีกเจ้ายังไม่มีจอพับเลยอ่ะ you know อย่าง iPhone นะ Apple เขายังไม่มีใช่ไหมหรืออย่างเงี้ย Flip อย่างเงี้ยสร้างปรากฏการณ์ไปเรียบร้อยนะขายดีถล่มทลายเงี้ยอาจจะมีจอพับก็ว่ากันไปใช่ไหมในปีนี้อ่ะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะพูดว่าคือความล้ำของมือถือฝั่ง Android เนี่ยมันไปไกลมากเลยนะเหลืออย่างเดียว ทำให้ประสบการณ์มันดีขึ้นนะความรู้สึกของเราเป็นอย่างนั้นแล้ว ไอ้ก่อนหน้านี้เนี่ยรุ่นที่แล้วนดุก็ใช้ S22 Ultra เหมือนกันแล้วก็เป็น Snapdragon 8 Generation ที่ 1 ที่ Samsung ผลิตโอ้โหความจริงมันก็ไม่ได้แย่นะมันดีกว่าตอนเป็น Exynos อยู่แล้วทุกคนรู้ว่าก่อนหน้านี้ Samsung ใช้ Exynos มาแล้วก็โดนสาปกันนิดนึง <laughs> ก็คือมันดีนะจริงๆมันเร็วมันแรงเลยนะเพียงแต่ว่ามันเอาแบตเตอรี่ไม่อยู่เลยแล้วก็ความร้อนเอาไม่อยู่เหมือนกันดังนั้นทำให้ Exynos เนี่ยกลายเป็นของแสลงไปเลยแล้วก็ Snapdragon ตอนนั้นอะสำหรับเรานะเทียบกับ Exynos ตอนนั้น Snap ตอนนั้นสำหรับเราก็ไม่ได้หนีกันมากมายนะมันดีกว่าแหละแต่มันไม่ได้หนีมากมายนะแต่ปัจจุบันเนี่ยคือเรารู้อยู่แล้วว่า Samsung เนี่ยเปลี่ยนมาใช้ Snapdragon ใช่ป่ะแล้วรอบนี้ Snapdragon 8 Generation ที่2เนี่ยสำหรับเรานะเป็นพระเอกเลยพระเอกของปีนี้เป็น minor change จริง ไม่เถียงเลยแต่ว่าเป็น minor change ที่ทำออกมาได้แบบดีมากๆจริงๆนะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่านดุจจะให้ความเห็นอะไรกับเรื่องนี้บ้างดีกว่านะคะเรื่องแรกเลยไป สำหรับเรื่องแรกนะเป็นเรื่องของสิ่งที่เราชอบมากๆของตัวนี้ก็คือแบตเตอรี่เนี่ยโอ้โหนี่ อย่างนี้เลยพี่กินมาแล้วมาไม่รู้แหละแต่ดีเหลือเกินนะไอ้8 Gen 2 for Galaxy เนี่ยคือเราจะให้เครดิตว่าSnapdragon ดีอย่างเดียวก็ไม่เชิงซะทีเดียวเราต้องให้เครดิตของ One UI ด้วยOne UI Software เนี่ยดีขึ้นแล้วก็ต้องให้เครดิตกับ Android ด้วยนะที่พัฒนาขึ้นมาถึงเวอร์ชัน13 แล้วก็ทำในเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรเครื่อง Background Process ต่างๆได้ลงตัวมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดซึ่งเราจะเห็นได้ว่าจากในปีนี้ใครที่ซื้อ S23 Ultra ไปจะมีความรู้สึกว่าแบตเตอรี่ทนกว่าปีที่แล้วเยอะมากๆทั้งที่ปีที่แล้วเนี่ยก็ได้รับคำชมค่อนข้างเยอะแต่ปีนี้มันทนขึ้นไปอีกและเป็นมือถือที่นดุจพกไปเกาหลีแล้วไม่เคยต้องใช้ power bank ระหว่างวันเลยเพียงแค่เครื่องเดียวทั้งที่เป็นเครื่องหลักโอ้ยแบตดีมากพี่ ดีจัดโอ้โหคือความเร็วเนี่ยนะดูว่าปีตั้งแต่รอบที่แล้วมันก็เร็วจัดแล้วดังนั้นปีนี้ในแบตเตอรี่เนี่ยโอ้โหดีมากดีงามแบบดีจัดๆเลยทีเดียวนะคะให้ความรู้สึกที่ดีมากตอนนี้แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่เนี่ย 91% นี่ดูเสียบมาตั้งแต่เช้าเนี่ยตั้งแต่เช้านะนี่กี่โมงตอนนี้บ่าย 3:25 แล้ว แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะก็เปิดบ้างอะไรบ้างเล่นบ้างอะไรเงี้ยก็ถือว่าแบตเตอรี่เนี่ยทน1วันนะดุดไม่ต้องใช้ที่ชาร์จแบตแน่อ่ะ 100% อันนี้คือสิ่งที่ดีแล้วก็ดีมากๆจนน่าชื่นชมเลยเป็นพระเอกปีนี้เป็นพระเอกเลยนะคะต่อมาก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนบ่นๆกันเดี๋ยวเราจะมาตอบให้ว่าเรารู้สึกยังไงบ้างอย่างเรื่องแรกเรื่องของสัญญาณมือถือที่หลายๆคนมองว่ามันรับสัญญาณไม่ค่อยดีอันนี้ก็สำหรับเราเราคิดว่าสำหรับเราก็คือมันมีบางครั้งที่มันไม่ใช่ 5G บ้างแต่ขึ้นอยู่ที่พื้นที่อย่างเช่นตอนนี้นดุจอยู่นอกกรุงเทพตอนนี้นดุจไม่ได้อยู่กรุงเทพนะ อยู่นอกกรุงเทพมันก็อาจจะมีบ้างที่ 5G อาจจะไม่ขึ้นหรือบางคนบอกผมอยู่กำแพงเพชรพี่ 5G ผมขึ้นอะไรสมมติมันก็เป็นไปได้อยู่ที่แต่ละพื้นที่พื้นที่ก็มีเขตจังหวัดก็มีเขตแยกไปอันนี้เอาแบบไม่เตรียมนะอ่ะตัวนี้ก็จะเห็นว่าสัญญาณเต็มอยู่เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ 5G เป็น 4G เห็นไหมแล้วดูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันไม่ใช่ 5G นะฮะในจุดนี้แต่สัญญาณเต็มไม่มีสัญญาณแบบหายไปแบบว่าลดแบบโอ้พี่หายไปเลยสัญญาณใช้ไม่ได้เน็ตตัด cellular หลุดอะไรเงี้ยไม่เจอพูดแบบไม่เจอแล้วพูดถึงว่าอ้าวพี่อย่างนี้ iPhone ดีกว่าหรือเปล่าเมื่อกี้เป็นของ AIS นะอันนี้มาเป็น True บ้างเดี๋ยวปิดบ้างเอา iPhone มาเทียบให้อย่าง True เนี่ยมี 5G ตรงนี้เห็นไหมแต่สัญญาณก็ไม่ได้เต็มนะเห็นปะแต่ก็จะเป็น 5G นะอ้าวอย่างนี้ต้องโทษใครต้องโทษดาวโกรธสายลมและโทษพระจันทร์โทษทุกอย่าง คืออย่างนี้เราก็ไม่รู้อะคือแต่บางมุมบางทีเราขับไปอ่ะมันก็กลายเป็น 5G ก็มีเหมือนกันดังนั้นตรงเนี้ยสำหรับเราถ้าสมมุติว่าอินเทอร์เน็ตมันไม่ได้ดับไปเลยนะ หรือหายไปเลยหรือสัญญาณแบบกลายเป็นแบบขีดไอ้เครื่องหมายห้ามอะแบบ no network อะไรเงี้ยสำหรับเราเฉยๆแล้วมันก็ไม่ใช่ว่ารับสัญญาณได้แค่ขีดเดียวหรือ2ขีดมันไม่ใช่อะนี่ก็ยังเต็มอยู่อะมันก็เลยเฉยๆอันนี้เต็มแล้วเนี่ยแล้วก็ไม่ได้โกหกนะ network ก็เปิด 5G อยู่จริงๆนะมันก็ไม่ได้จริงๆดังนั้นก็อยู่ที่พื้นที่แต่ว่าถ้าเน็ตมันยังเร็วอยู่อะไรอยู่เนี่ยสำหรับเราอาจจะไม่ค่อยได้ซีเรียสมากเท่าไหร่ในความรู้สึกเรานะแต่ถ้าคนที่ซีเรียสก็อาจจะซีเรียสแต่ตราบใดที่เน็ตมันไม่ได้ตัดสำหรับเราเรายังเฉยๆอะ ยังโทรได้ปกติก็ยังเฉยๆต่อมาเป็นเรื่องที่พูดถึงเยอะที่สุดเรื่องหนึ่งคือเรื่องกล้องเหลือง Oh my god กล้องเหลืองจริงหรือเปล่าพี่เราจะให้ทุกคนได้ดูพร้อมๆกันแบบไม่มีการเตรียมใดๆดูอย่างรูปนี้ทุกคนว่ารูปนี้มันเหลืองไหมบางคนบอกพี่แต่งภาพมาหรือเปล่าไอ้น้องเอ้ยพี่กะอยู่แล้วว่าน้องพูดแบบนี้พี่เอา Exif file มาให้น้องดูเลยว่านี่คือการถ่ายจาก S23 Ultra จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้แต่งอะไรเลย ด้วย นะคะจะเห็นว่าเนี่ยสำหรับเราอ่ะมันไม่เหลืองตากล้องก็ว่าไม่เหลืองเนาะ สำหรับเราเนี่ยมันไม่เหลืองนะนี่ถ่ายที่โคเรียนะเห็นไหมที่โคเรียคิง นั่นมันกระทะโถ่นี่ประมาณนี้คืออย่างนี้คือมันอาจจะไม่ได้ออกแบบฟ้าแบบบาดามโทนฟ้าขนาดนั้นแต่ว่าสำหรับเราเราว่ามันก็โอเคมันไม่ได้เหลืองแบบถ่ายออกมาแล้วกลายเป็น5 โมงเย็นอ่ะมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเนาะแต่ก็จะมีความเหลืองๆนิดนึงจริงๆนะแต่ก็ไม่ได้เยอะสำหรับเรานิดหน่อยอันนี้ถ่ายแบบซื่อๆถ่ายในห้างเงี้ยก็ไม่เหลืองเนาะแล้วก็เนี่ยเหลืองไหมธรรมดานะสำหรับเราเราว่าธรรมดามันไม่ได้รู้สึกว่ามันเหลืองอะไรอ่ะในความรู้สึกของเราอ่ะแต่หลายๆคนจะคิดว่าอ๋อพี่อย่างนี้ถ่ายคนไงพี่มันเหลืองไงนี่ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่อะไรถ่ายน้องวันยองมาตอนเปิดตัว SAMSUNG ไงอู้สวยแบบทะลุตานั่งอยู่ตรงข้ามนดุดอ่ะ เหลืองไหมก็ไม่เหลืองเนาะขอบคุณวันยองด้วยนะคะ <laughs> ใช้งานใช้น้องเป็นแบบซะแล้วอันนี้ถ่ายในร้านที่ไฟเป็นสีเหลืองเลยหมายถึงว่าไฟในร้านทั้งหมดเนี่ยเป็นสีเหลืองเลย เหลืองไหม ไม่นะแต่หลายๆคนจะมองว่ามันติดคือเราพูดยากแต่โลกนี้มันมีการปรับแต่งภาพนะทุกคนแต่สำหรับเรามันไม่เหลืองอะเนี่ยอย่างรูปนี้ให้ดูเลย Xify นี่ถ่ายก่อนไปนี่ออกกำลังกายก่อนไป เกาหลีนะ ปึ๊บ เหลืองไหมไม่เหลืองนะสำหรับเราคือไม่เหลืองคืองี้เราไม่รู้แล้วกันว่า เห <coughs> ลืองเป็นยังไงแต่ว่าเราสำหรับเรานะเรารู้สึกว่าถ่ายออกมามันก็ประมาณเนี้ยก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรแล้วก็โลกนี้มีการแต่งภาพอยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่ามันก็สวยงามดีไม่ได้มีปัญหาอะไรสำหรับเรานะในเรื่องของความเหลืองไม่เหลืองอะไรเงี้ยมาเปิดดูรูปย้อนหลังนี่มีแต่วิดีโอนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า S23 Ultra ถ่ายวิดีโอสวยมากสีเนี่ยสวยกว่า iPhone เยอะเลยแต่กันสั่นสู้ไม่ได้แต่สีเนี่ยสวยกว่าเยอะเยอะมากนะคะคือเรารู้สึกว่ามันถ่ายรูปออกมาเนี่ยมันสวยนะเรารู้สึกว่ามันเป็นกล้องที่อันนี้ก็ไม่ได้แต่งนะนี่ก็ถ่ายซื่อๆเหมือนกันให้ดู Xify ดูอีกแล้วไม่เดี๋ยวนี้รีวิวอะไรมันต้องมีหลักฐานยืนยันหมดเดี๋ยวคนไม่เชื่อเอาว่าเราชอบแล้วกันเอาว่าเรื่องกล้องสำหรับเรามีปัญหาในวงเล็บนะกล้องหลังนะเราว่าโอเคมากแต่กล้องหน้าเนี่ยมีปัญหาสำหรับเรามากเลยหนึ่งเลยนะมุมมองแคบมากยิ่งถ้าวิดีโอนะ ถ่ายไปทีมีแต่หน้านะถ่ายให้เห็นลำตัวยังทำไม่แทบไม่ได้เลยอะแบบยากมากวิดีโอนะวิดีโอนะยิ่งเปิดกันสั่นนะ โอ้ my god ฉันปวดหัวมากคือกล้องหน้ามันคมชัดขึ้นในภาพนิ่งก็จริงสวยงามโอเคแต่วิดีโอมันไม่ได้ไม่ได้อย่างที่2นะ Super Steady ของเขาเนี่ยเวลาแสงน้อยๆมันใช้การไม่ค่อยได้ใช่ป่ะแต่พอไปใช้โหมดที่แบบธรรมดาไม่เปิด Super Steady อ่ะภาพก็นิ่งไม่พออย่างเงี้ยคือถ้าเกิดเปรียบเทียบงานวิดีโอกับ iPhone นะถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะกันสั่นสู้ iPhone ไม่ได้เลยแต่ถ้าสีอะสู้ได้ ถ่ายคนถ่ายอะไรเงี้ยสวยถ่ายท้องฟ้าย้อนแสง HDR เนี่ยดีหมดเลยดีมากอันนี้ก็ต้องแจ้งให้ทราบว่ามันเป็นจุดดีจุดเด่นที่เราชอบแล้วก็ไม่ชอบตามนี้เพราะงานวิดีโอ ไม่ไหวจริงๆอะต่อมาเป็นเรื่องทั่วๆไปที่เราใช้กันนะก็คือเรื่องเกมแบบที่บอกว่าเราไปเกาหลีรอบนี้เราจะพกไปแบบน้อยที่สุดใช่ไหมเราก็เลยโหลดเกมไปเยอะมากเลยนะคะนี่โหลดเกมไปเยอะมากเลยแล้วก็เล่นนะก็โอเคไหลลื่นดีแต่ว่ารูปทรงมันไม่เหมาะกับการเล่นเกมเท่าไหร่คือถ้าเกิดว่าคุณใช้ gaming phone มาแล้วเนี่ยคุณจะรู้ว่ามันถนัดกว่าเยอะแบบนี้สำหรับนดุจนะไม่ค่อยถนัดมากสักเท่าไหร่ในการใช้ของการเล่นเกมแต่ลื่นไหลดีไม่มีปัญหาและที่สำคัญคือแบตเตอรี่ทนมากนดุจเล่นเกมทั้งวันอ่ะแบบเล่นหนักมากอ่ะเพราะตอนนี้นั้นนดุจป่วยอ่ะหลายๆคนอาจจะไม่ทราบคือป่วยนะนอนอยู่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็เล่นไปก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กทั้งวันนะแบตทนเหลือเกินนะอันนี้คือดีมากชื่นชมเลยดังนั้นเราบอกเลยว่า S23 Ultra ก็จะประมาณนี้ที่เราชอบไม่ชอบนะคะที่สำคัญคือเรามีไม้กายสิทธิ์ <laughs> ดีมากเอา iPhone ไม่มีเหรอโถ่เอ้ยอยู่ไหนเนี่ย อ่ะนั่นก็คือตัวอย่างของ S23 Ultra ให้เราพูดให้ฟังเนาะก็คือชอบไม่ชอบก็อยู่มานี้ จริงๆมันดีหมดแหละเพราะว่าเป็นปีที่ Snapdragon 8 Generation 2 เป็นพระเอกคู่กับ One UI แล้วก็ Android 13 ด้วย คือสร้างประสบการณ์ในการใช้ Android ใหม่ๆให้กับผู้ใช้ได้อย่างดีงามมากๆ โดยเฉพาะเรื่องของการเชื่อมต่อต่างๆนี้ลงตัวมากนะดูใช้แอป Smart Things นะคะย้ายไปย้ายมาดีมาก นี่ได้เป็นเรือธงตัวหนึ่งที่ปีนี้เราใช้เล่นเกมก็ลื่นไหลดี แล้วก็แบตเตอรี่ดีมากๆ แล้วเราเชื่อว่าหลายๆคนที่ซื้อ S23 Ultra สามารถยืนยันกับคนได้นะว่าที่เราพูดเป็นเรื่องจริง คราวนี้นดุจก็เลยได้เล่นโฟมาตั้งแต่ที่เกาหลีละก็คือเล่นโฟมาก็เป็นมือถือจอพับที่เป็นรอยนิ้วมืออยู่ตอนนี้นะคะคราวนี้เราจะบอกว่าไอ้มือถือจอพับเนี่ยอย่างรอบนี้ปีนี้ก็คือเน้นมาที่ว่าพับสนิทน้ำหนักเบาอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้งานได้ดีปีนี้ Samsung เนี่ยออก Fold 5 มาหลายๆคนบ่นว่าทำไมไม่มีช่องเสียบปากกาปากกาต้องไปเก็บที่เคสอย่างนั้นอยู่เลยอันนี้ก็เห็นว่าความล้ำของมันอ่ะมันล้ำมาจนถึงจุดที่นดุจไม่รู้จะทำยังไงแล้วคุณจะให้มันพับเป็นสามเหลี่ยมเหรอเป็นปริซึมเหรอหรือว่าอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ากล้องจะดีกว่านี้หรือเปล่าก็อาจจะเก็บเอาไว้ว่าถ้าใส่กล้องดีเท่ากับ Ultra Ultra ก็เกรงว่าจะขายยากขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่ามั่ว อะไรประมาณนี้มันก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าเราคิดว่าการใช้งานของ Fold ดีมาก แล้วได้ดูนะ ตอนนี้ใช้ตัวนี้แทนแท็บเล็ตเลย แล้วพอไป Snap 8 Gen 2ที่เราได้อวยมาตลอดคลิปเนี่ย คือแบตเตอรี่ทนมากอภิมหาอึดเลยเธอ ฉันดูแฮร์รี่พอตเตอร์นะ ภาค2ยันภาค 4 เนี่ย ดูวันละครั้งวันละครั้งเนี่ย เราใช้ Smart View ในการดูนะ 2 ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณต่อ 1 เรื่อง แบตเตอรี่เนี่ยหายไปนะ เรื่องหนึ่งเนี่ยประมาณ 15% แล้วในระหว่างที่เราใช้ Smart View ส่องไปเนี่ยหน้าจอของมันเนี่ยสามารถที่จะดับได้ด้วย ซึ่งดีมากนะคะ หน้าจอเขาสามารถดับไปได้ก็ไม่ค่อยกินแบตเตอรี่เครื่องจะอุ่นๆนะแต่ไม่ร้อนดีมาก และตัวนี้ทุกคนเห็น Samsung DeX ไหมมันมี Samsung DeX ด้วย ซึ่ง Samsung DeX เนี่ยเราก็สามารถเอาไปต่อนะคะกับจอได้ ซึ่งตรงนี้เราดูมีจอ LG อยู่นะ แต่เป็นจอรุ่นธรรมดา ก็มีเหมือนกัน ก็สามารถต่อ DeX Mode ได้ คือเป็นเครื่องที่คิดว่าเหมาะกับคนทำงานมากๆ แต่ว่าปีนี้เป็นปีที่ Samsung เนี่ย minor change เป็นหลักแล้วทำได้ค่อนข้างดีที่บอกว่าจะให้ล้ำกว่านี้นดุก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปทางไหน ต่อให้นดุเป็น Samsung นดุก็คิดไม่ออกเหมือนกันทำอะไร กันน้ำฉันก็ทำแล้ว ปากกาฉันก็มีแล้ว พับได้ฉันก็พับได้แล้ว เบาขึ้นน้ำหนักดีขึ้นแข็งแรงขึ้นฉันก็ทำแล้ว ประสบการณ์เนี่ยสำคัญ ปีนี้เป็นปีที่นดุคิดว่าถ้าใครที่ย้ายมาใช้flagship ของ Samsung ทั้ง 3 รุ่นทั้ง S23 Ultra ทั้งตัวของ Fold 5 หรือ Flip 5 ก็ตามแต่ จะได้รับประสบการณ์ในการใช้ Android ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา โดยเฉพาะในเรื่องของการจัดสรรพลังงานแบตเตอรี่แล้วก็ความลื่นไหล อันนี้ทำได้ดีมากดังนั้น Fold 5 สำหรับนดุเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำหรับเรานะเหมาะกับนักธุรกิจมากๆ อยากใช้ได้เล็กก็พับใช่ไหมอยากจะใหญ่ขึ้นหน่อยก็กาง แล้วพกแทนแท็บเล็ตนะดูไม่พกแล้วแท็บเล็ตตอนนี้หนัก iPad Pro อะไรวางบ้านหมดอะ S9 Ultra อะไรไม่เอาไม่ซื้อหนัก ตัวนี้ดีกว่านะดูชอบใช้ ใครอยากใช้แบบนดุบอกได้เลยนะ Fold 5 เชียร์ คราวนี้ Flip ปีนี้จุดเด่นของ Flip ก็คงเป็นตัวของ cover screen นะฮะหรือว่าตัวหน้าจอที่อยู่ด้านหน้าตัวนี้นะคะใครแล้วเอาเสียงว่า cover เพราะว่าชินกับความเป็นคนไทยอ่ะก็เอาเป็น cover screen แล้วกันนะ แต่ขอบคุณทุกคนที่ทักท้วงมานะคะไม่มีปัญหานะฮะผิดก็แก้ไขกันไปปกติแอปเนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเราโหลด Good Lock มานะฮะปึ๊บนี่ Good Lock โหลดจากไหนโหลดจาก Samsung Galaxy Store นะฮะโหลดมาปุ๊บเนี่ยก็สามารถใช้แอปได้หมด คุณสามารถเปิดเกมบนจอเล็กก็ได้ คุณสามารถเปิด TikTok บนนี้ก็ได้ เปิดทุกอย่างบนนี้ได้หมด อันเนี้ยเราคิดว่ามันกลายเป็นไม้ตายที่สำคัญ แล้วแน่นอนมาพร้อมกับ Snapdragon 8 Generation ที่ 2 อีกแล้ว จากปากของเลขานดุจที่เมื่อกี้นดุจไปถามมาว่าไอตัว Flip 4เนี่ยแบตเตอรี่หมดเร็วไหม เขาก็บอกว่าไม่ได้เร็วมากขนาดนั้น แต่กับ Flip 5เนี่ยแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง แบตเตอรี่เนี่ยมันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สิ่งที่ SAMSUNG ทำในปีนี้เนี่ยทั้ง 3 รุ่นเนี่ยนะในตัว flagship ทั้งหมดเนี่ยที่ดูก็ได้ลองใช้ทั้งหมดเนี่ยก็คือในเรื่องของการปรับปรุงในเรื่องของแบตเตอรี่ แล้วก็ความเร็วที่มาพร้อมกันได้ ด้วย Snapdragon 8 Generation ที่ 2 นี่คือพระเอกของปีนี้ ถ้า SAMSUNG อยากจะแบบว่าให้เครดิตกับใครในปีนี้มากที่สุดอย่างหนึ่งเลยนะที่ SAMSUNG น่าจะลืมไม่ได้ คือเราต้องพูดก่อนว่าทีมวิศวกรของ SAMSUNG เองก็เก่ง ซอฟต์แวร์ต่างๆ นานาที่ทำมาตรงนี้เรามองข้ามไม่ได้ แต่ว่า Snapdragon 8 Generation ที่ 2 เนี่ย คือไม้ตาย คือพระเอกของปีนี้ และตัวเรือธงของ SAMSUNG ปีนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Fold 5 Flip 5 หรือ S23 Ultra ที่ขับเคลื่อนด้วยไอ้เจ้า Snapdragon 8 Generation ที่ 2 เนี่ย คือความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่สำหรับนดุลในปีนี้นะว่าถ้าใครที่ไม่ได้ซื้อรุ่นนี้แล้วแล้วมาซื้อปีนี้นะลองยิ้มยิ้มกว้างๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อรุ่นที่แล้วมาเทียบกับปีนี้จะเห็นแล้วว่าความแตกต่างมันเห็นได้ชัดมากๆเลยทีเดียว ไม่ว่าเป็นเรื่องความร้อนเรื่องแบตเตอรี่ต่างๆเนี่ยรับรองเลยว่าจะมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดมากๆนะคะ และนี่คือประสบการณ์ของเรือธงที่ดูใช้ในปีนี้ เราคิดว่าเราคงต้องมอบความดีให้กับ Snapdragon จริง ๆ แล้วก็ทีมงาน SAMSUNG ที่ทำตัวของซอฟต์แวร์มาได้ดีมากๆ ตัว One UI นะคะไม่ว่าจะเป็นความเพียบพร้อมในการใช้งาน หรือว่าเรื่องแบตเตอรี่ต่างๆ ที่ไปได้ดี การจัดสรรทรัพยากรเครื่องพลังงานความเร็วเครื่องต่างๆ เราว่าทำได้ค่อนข้างดีมากๆ แล้วผิดหูผิดตา Android หลายๆรุ่นมากๆ แล้วก็เป็นมือถือที่ครบเครื่องที่สุดยี่ห้อหนึ่งในตอนนี้แหละค่ะของโลกค่ะ นี่คือประสบการณ์มาบอกเล่าให้ฟังกันแบบสบายๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันรอบหน้าเป็น iPhone 14 Pro ที่หนูใช้มาตลอด 1 ปีมีเรื่องราวให้เล่าเยอะเลยในมุมของคนใช้ Android อย่างนดุจนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะโอยาสึมิค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย